ครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่โทนเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือประวัติความเป็นมาของวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ได้
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ เรา จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนมาที่บ้านหนามแดงนะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นประมาณ10 ปี10 ปีต้นๆได้ไหมครับ ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนพันธุ์ไม้งามบ้านหนามแดง
ครับ
นะฮะ ก็สมัยก่อนก็ทำชวนชมนะครับขยาย ชวนชมแล้วก็ประกวดชวนชม นะครับสมัยก่อน
แล้วตอนนี้เห็นว่าทำเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูพุกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีการกระบวนการเพาะเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เรา มาทำฟาร์มหนูพุกได้ประมาณสัก5 ปีได้แล้วนะครับประมาณ5 ปี4 ปีถึง5 ปีนะฮะ
ครับ
คือผมมีโอกาสไปดูงาน นะครับไปดูงานแล้วก็ ต่างๆที่กับทางอำเภอบ้างทางเกษตรบ้างนะครับ แล้วก็มีความคิดใหม่ ว่าในชุมชนเราเนี่ย มันน่าที่จะมีอะไรดีๆขึ้นเพราะว่าถึงอย่างน้อยสุดมันเป็นอาชีพเสริมที่อยู่ในครัวเรือนนะครับและจริงๆแล้วการเลี้ยงหนูพุกเนี่ย มันก็เป็นวิถีชุมชนนะเขาก็ทำเป็นอาหารได้ด้วย
แล้วจุดเด่นของฟาร์มแล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นของฟาร์มเราเนี่ยครับตอนนี้ถือว่า ยอดขายเราดีมากนะครับและจุดเด่นของหนูที่ฟาร์มเราคือหนึ่ง เราเป็นหนูสายพันธุ์หนูพุกแผงหนูพุกใหญ่
ครับ
นะครับที่ ระยะการเลี้ยงประมาณสัก2 เดือนครึ่ง3 เดือนเนี่ยตัวประมาณ5 ขีดถึง6 ขีดแต่เราจำหน่ายได้แล้ว
ครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยมีทางช่องทางออนไลน์ยังไงบ้างครับ
คือ ช่องทางออนไลน์เนี่ยผมก็ อยากจะ ได้ช่องทางนี้มาตั้งนานแล้วนะพูดจากใจจริงๆแบบชาวบ้านนะคือลำพังตัวเองบางทีเราไม่ค่อยรู้นะครับ ก็มีส่วนที่ถ้าเป็นไปได้นะครับมีส่วนที่มาแนะนำ มาดูแลบริหารจัดการให้เราในส่วนนี้ผมถือว่าการตลาดน่าจะไปดีมากกว่า
อันนี้ก็คือเป็นฟาร์มหนูพุกนะครับของผู้ใหญ่โทนที่ได้เข้าร่วมโครงการบูรณาการประชารัฐร่วมใจพัฒนาวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนสู่ Digital Market ระดับสากลนะครับ ผู้ใหญ่มีฝากอะไรถึงโครงการบ้างไหมครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณหน่วยงาน ของท่าน ที่มาช่วยดูแลเรานะครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็จะได้แบบขายทางออนไลน์ นะครับ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มันต้องเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ
เราขายอยู่กับบ้านอย่างเดียวบางคนไม่รู้จักนะครับ และสินค้าของเราก็คิดว่าถ้าออกจากเราต้องเป็นเกรดเอ นะครับ ก็ขอบคุณโครงการดีๆที่มาเยือนกับฟาร์มเรานะครับครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ